สังเวยพิษเศรษฐกิจอีกราย ธุรกิจขาดทุน เจอหมายศาลสองครั้ง หมดปัญญาใช้หนี้ ผูกคอลาโลก ตำรวจสภ.พานทอง จังหวัดชลบุรี รับแจ้งเหตุพบศพชายมีเชือกรัดคอ เสียชีวิตอยู่ภายในรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านพัก ตำบลหนองตำลึง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี จึงประสานแพทย์แล้วรุดไปตรวจสอบพร้อมฝ่ายสืบสวน และหน่วยกู้ภัยมูลนิธิไตรทุนธรรม ที่เกิดเหตุพบกระบะมิตซูบิชิ ทะเบียนผอพึ่งขอไข่ แปดเก้าเจ็ดศูนย์ ชลบุรี จอดอยู่ในโรงจอดรถ ภายในรถพบศพชายสภาพมีเชือกสีน้ำเงิน รัดลำคอกับหมอนรองศีรษะเบาะนั่งคนขับ นอกจากนั้นยังมีเตาถ่านถูกจุดไฟและวางอยู่ด้วย ทราบต่อมาผู้ตายอายุ สี่สิบแปด ปี บ้านอยู่จังหวัดนครราชสีมา สอบสวนภรรยาให้การว่าตนออกไปทำงานตั้งแต่ตอนเช้า จนกระทั่งเลิกงานเวลา สิบเก้านาฬิกา กลับเข้ามาถึงบ้านแล้วไม่พบสามี จึงเดินหารอบๆบ้านก็ไม่พบ แต่เมื่อเดินมาที่รถเห็นประตูเปิดอยู่ และเห็นสามีนั่งอยู่ในรถ โดยมีเชือกผูกอยู่ที่คอ จึงรีบเข้าไปดู ก็พบว่าสามีเสียชีวิตแล้ว ซึ่งในรถยังมีเตาถ่านวางอยู่ด้วย สามีออกจากงานช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมา จากนั้นมาทำอาชีพเลี้ยงหนูนาขาย และทำสวนหารายได้เสริม แต่ก็เจอพิษเศรษฐกิจ ทำให้ประสบปัญหาขาดทุนจนเป็นหนี้สินกว่า หนึ่งแสน บาท มีหมายศาลมาสองครั้งแล้ว ก่อนหน้านี้สามีมักบ่นเป็นประจำเรื่องหนี้สิน ไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ แต่ไม่คิดว่าจะมาจบปัญหาแบบนี้ จากนั้นเจ้าหน้าที่นำศพส่งชันสูตร พร้อมสอบสวนดำเนินการตามกฎหมาย ก่อนให้ครอบครัวรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป